สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เมื่อวานนะครับ ที่เพื่อนๆทุกคนได้เห็นตะไปเปลี่ยนยางออฟโรดนะครับ อยู่ที่ ก่อนถึงประตูน้ำนะครับ ก็จะมีศูนย์ยางช่วงล่างนะครับ มันเป็นของช่วงล่างนะนะครับตาก็จะไปตรงนั้น ส่วนวันนี้นะครับตาเอารถมาเปลี่ยนกล้องนะครับ มาทำติดกล้องนะครับ ซึ่ง Fortuner ของตาเนี่ยมันเป็น Fortuner ตัว ตัวตัว V นะครับ ซึ่งจะไม่มีไม่มีระบบกล้องไม่มีระบบสตูดิโอซึ่งเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะครับ ซึ่งออกมาในช่วงเกือบเกือบยี่สิบปีแรกนะครับ ก็ออกมานานแล้วนะ ส่วนร้านประดับยนต์ที่นี่นะครับ ขอนแก่นหนึ่งหกแปดนะครับ ประดับยนต์ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแฟน Fortuner นะครับ ก็จะเห็น Fortuner ก่อนหน้านี้นี่หลายคันเลยนะครับ เข้ามาที่นี่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพามาเดินดูนะครับ ภายในร้านนะครับ ว่าในร้านเนี่ยเขามี ชุดแต่งหรือประดับยนต์ส่วนไหนกันบ้างนะครับ ข้างหน้าร้านนะครับที่เราเข้ามานะครับ นี่คือขอนแก่นหนึ่งหกแปดประดับยนต์นะครับเขาก็จะ บริการนะครับ ติดตั้งทั้งฟิล์มกรองแสงนะครับ แล้วก็สัญญาณการขโมยเครื่องเสียงระบบแอร์รถยนต์นะครับ ก็จะมีครบครันเลยนะครับ เดี๋ยวต้าขออนุญาตเข้ามา ทำคลิปในร้านหน่อยนะครับ นะครับ อันนี้คุณพี่ที่ดูแลที่นี่นะครับ สวัสดีนะครับพี่
ดีค่ะ
สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้าขออนุญาตเดินเข้าชมร้านหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาต้าดูหน่อยนะครับ นี่นะครับในร้านนะครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับ โซนนี้เนี่ยห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นเป็นอะไรบ้างครับพี่
พวก อย่าจะมีตอนนี้จะเป็นถ้วยถ้วยมือเบ้ามือของตกแต่งรถนะคะ
อ๋อ
ก็จะมีเป็นฝาถังน้ำมัน
ครับ
กันสาดกันสาดจะอยู่ฝั่งนู้นกันสาดรถยนต์นะคะ
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ใช่กันสาดรถยนต์ใช่
เดี๋ยวเดินเข้ามาดูนะครับ ก็จะมีหลากหลายเลยนะครับพี่ มีของรถเป็นเป็นของรถยนต์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ชุดประตูชุดไฟ ชุดแต่งทั้งหมดนะครับ ราคาก็ จับต้องได้นะครับไม่ถือว่าไม่ถือว่าแรงนะครับอยู่ระดับกลางๆพอดีเลยนะครับแล้วแต่คุณภาพนะพี่เนาะ นะครับ
จะมีเซ็นเซอร์ถอยเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์สองจุดพวกเซ็นเซอร์รถเวลาเราจะถอยรถเซ็นเซอร์ถอยนะคะ
โอ้ ที่นี่ก็มีเซ็นเซอร์นะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่ามีครบวงจรนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ผมจะถ่ายในคลิปเดียวเนี่ย แน่นอนว่าอาจจะไม่หมดนะผมมาที่นี่มาทำครั้งแรกก็คือเรื่องของมาทำกุญแจเนาะพี่เนาะมาทำกุญแจตอนแรกนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะที่นี่นะครับแล้วก็กุญแจเป็นอย่างดีเลยนะครับ โอ้โหพี่ภายในร้านนะครับก็จะมีหลายอย่างนะครับซึ่งจะให้ดูคร่าวๆเนาะให้ดูคร่าวๆก็แล้วกันนะครับโซนแต่งอันนี้คือโซนพวกภายนอกใช่ไหมพี่แล้วก็พวกสัญญาณแต่กันขโมยอะไรต่างๆ
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ
มีกล้องบันทึกหน้าหลังมีกล้องบันทึกหลัง
กล้องบันทึกหน้าหลังก็มีนะครับก็มีหลายเรทหลายราคานะครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้อะเนาะพี่เนาะนะครับ ก็วันนี้ตาก็มาโดนคล้ายๆตัวนี้แหละ ตัวไหนไม่รู้ <laughs> เอาเข้าไปแล้ว แล้วก็จะมีพวกเกี่ยวกับหุ้มเบาะด้วยนะครับนะครับ หุ้มเบาะแอร์รถยนต์ ระบบไฟนะครับ จะเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี หรือจะเปลี่ยนเป็นระบบไหนมีหมดเลย ข้างหน้าตรงนู้นก็เป็น
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงนะครับ มีเครื่องเสียงแล้วก็มีฟิล์มนะครับ ห้องอัดฟิล์ม เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนโซนแต่งภายในนิดหน่อยนะครับ หุ้มเบาะนะครับ เจคนสวยก็อยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีนะครับพี่เจครับ นะครับ วันนี้ตาก็มาอุดหนุนเจ๊เหมือนเดิมนะครับ มาทำเพราะว่าที่นี่ดูแลดีนะครับ ดูแลลูกค้า ดีตลอดนะครับ แล้วก็ มีหลากหลายนะครับ มีทั้งห้องติดฟิล์มนะครับ ตัวนี้ กันฝุ่นกันอะไรด้วยนะนะครับ เครื่องมือช่างก็ครบนะครับ นี่ก็แฟน Fortuner นะครับ นี่ก็รถตาเองนะครับ Fortuner เหมือนกันนะ นะครับ โซนทางนี้ก็เป็นโซนติดจอนะครับ มีหมดเลยแล้วก็ห้องรับรองแขกอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ร้านใหญ่ในขอนแก่นนะครับ ทีมช่างนั้นก็ครบครันนะครับ เครื่องมือพร้อมนะครับ ดูแล ติดรถของตาเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นนะครับ ไม่นานเลยนะครับ ร้านนะครับขอนแก่นหนึ่งหกแปดนะครับ จะอยู่ในประตูน้ำนะครับ ถ้าเราขับเข้ามานะครับ ขับเข้ามาในประตูน้ำก็จะมาถึงตรงนี้ป้ายเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เด่นๆเลยนะครับจำไว้ดีๆนะครับ ป้ายสีเหลืองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับมีมีโอกาสมาทำอย่างอื่น เพราะว่าต่อไปตาก็เล็งไว้ว่าจะมาทำเบาะที่นี่นะครับ ราคาก็สอบถามทางร้านมาแล้วนะครับ ถ้าสองแถวนะครับ ก็ตีไว้แถวละประมาณประมาณนะครับ ประมาณประมาณสี่พันประมาณสองแถวก็แปดพันนะครับ อ่ะ นะครับ ที่นี่นะครับ อุปกรณ์แต่งรถครบครันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็เดินทางมาที่ประตูน้ำขอนแก่นนะครับ เข้ามาไม่ไกลนะครับ หนึ่งขอนแก่นหนึ่งหกแปดประดับยนต์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ จะเห็นนี่นะครับตาจะทิ้งไว้ให้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาด้วยนะนะครับ ในช่องนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ตาขอบคุณร้านนะครับ ประดับยนต์หนึ่งหกแปดด้วยนะครับ ที่ให้ตาได้ถ่ายทำคลิปนะครับ แล้วก็ได้เข้าไปในร้านด้วยนะ นะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ